ต้นไม้ชนิดนี้ใครเป็นหูดและตาปลาใช้แล้วหูดตาปลาจะหลุดออกง่ายๆและต้นไม้ชนิดนี้ยังสามารถทำน้ำยาในการไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชได้ดีมากสวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องพุทธิไทย P Channel นะครับในวันนี้ทางช่องพุทธิไทย P Channel นะครับจะพาทุกท่านมาใช้ต้นไม้ชนิดนี้บางท่านอาจไม่รู้จักนะครับแต่นี่คือต้นนางกวักนั่นเองถ้าใครเป็นหูดตาปลาใช้รักษาและกำจัดหูดตาปลาให้หลุดออกได้ง่ายๆและถ้าบ้านใครนะครับมีมดแมลงศัตรูพืชเข้าทำลายต้นพืชเราก็ใช้ต้นนางกวักแบบนี้นำไปไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชได้ดีมากเดี๋ยวตามมาดู ทุกท่านเห็นไหมครับที่มือของผมนะครับเป็นหูดแต่เราจะกำจัดได้อย่างไรนะครับถ้าเราจะไปหาหมอนะครับหมอส่วนมากเขาก็จะขวานออกแต่ผมมีวิธีง่ายๆโดยการใช้ต้นนางกวักจะใช้ส่วนไหนนะครับของต้นนางกวักนำไปกำจัดหูดตาปลาเดี๋ยวผมพามาดูนะครับเราจะตัดกิ่ง ของต้นนางกวักเลยครับและเห็นไหมครับยาง ที่อยู่ด้านในแบบนี้ใช้กำจัดหูดและตาปลาได้ดีมากเพียงเรานำมาถูทา ตรงบริเวณที่เป็นหูดหรือว่าตาปลานะครับ หูดและตาปลาจะออกได้ง่ายๆหรือว่าหลุดออกได้ง่ายๆนั่นเองแต่เราจะต้องทำซ้ำๆติดต่อกันนะครับวันต่อวันประมาณเจ็ดวันหูดและตาปลาจะหลุดออกได้ง่ายๆและวิธีการกำจัดมดแมลงที่ต้นพืชโดยการใช้ต้นนางกวักทำอย่างไรนะครับการกำจัดมดแมลงที่ต้นพืชโดยการใช้ต้นนางกวักเป็นส่วนผสมนะครับเราทำแบบนี้กันเลยครับถ้าเรามีต้นนางกวักภายในบ้านเราตัดเลยครับ เราจะใช้ทั้งต้นเลยนะครับทั้งกิ่ง ใบนะครับของต้นนางกวัก หั่นแบบนี้เลยครับ ยางของต้นนางกวักนะครับนำไปไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชได้ดีมากเห็นไหมครับยางแบบนี้นอกจากจะกำจัดหูดและตาปลาได้แล้วยังนำยางของต้นนางกวักแบบนี้นะครับนำไปไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชได้เดี๋ยวมาดูนะครับเราจะนำนะครับต้นนางกวักเมื่อเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทุบ เราจะนำยางของต้นนางกวักนะครับออกจากต้นนางกวักให้เยอะที่สุด ถ้าเราจะทำจำนวนเยอะเราก็ใช้ต้นนางกวักเยอะๆนะครับ ในการทำนะครับวันนี้นะครับผมจะใช้ต้นนางกวักนะครับประมาณ สองถึงสาม ขีดนะครับประมาณนี้นะครับหรือถ้าใครจะทำเยอะๆเราก็ใส่เป็นกิโลได้นะครับในการทำนะครับน้ำยาในการไล่แมลงจากต้นนางกวักเราก็นำต้นนางกวักที่เราตำหรือว่าทุบจนแหลกแล้วใส่ลงในภาชนะแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะต้องใช้ตัวช่วยตัวนี้เลยครับ คือน้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้วน้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้วนะครับจะช่วยย่อยสิ่งต่างๆโดยเฉพาะต้นนางกวักที่เราทุบละเอียดแบบนี้นะครับนี่ครับน้ำ อี เอ็ม เราได้มาจากไหนครับเราก็ได้มาจากหัวเชื้อ อี เอ็ม แบบนี้ครับหัวเชื้อ อี เอ็ม แบบนี้นะครับมีขายนะครับตามร้านการเกษตรใหญ่ๆหรือเราจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็มีขายแต่ถ้าใครทำนะครับ ในการขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม ไม่เป็นนะครับไปดูในช่องของผมได้นะครับการขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้นะครับ เราใส่เข้าไปเลยครับสำหรับน้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้วนะครับนะใส่ลงไปประมาณห้าช้อนโต๊ะ แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยครับ อย่าให้เต็มโดยเด็ดขาดนะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้ เราจะปล่อยช่วงเห็นไหมครับตรงนี้นะครับเพื่อให้ก๊าซและแก๊สนะครับเวลาเราหมักต้นนางกวักกับน้ำเปล่านะครับและใส่หัวเชื้อเอ็มลงไปด้วยนะครับก็จะขยายตัวออกมาตรงนี้สำหรับก๊าซและแก๊สนะครับถ้าเราปิดหรือว่าเติมน้ำหมดเต็มนี้นะครับอากาศจะ ไม่มีที่ระบายนะครับกระป๋องแบบนี้นะครับจะระเบิดได้นะครับ และเราก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับประมาณ สองถึงสาม วันนะครับทุกๆวันนะครับตอนช่วงเช้าเราจะต้องมาเปิดฝาเพื่อขายนะครับ ให้อากาศด้านในออกมาบ้างนะครับ นี่ครับนำไปวางไว้ในที่ร่มนะครับเป็นเวลา สองถึงสาม วันเดี๋ยวเราจะกลับมาดูวิธีการใช้กันครับ ตอนนี้น้ำหมักจากต้นนางกวักเราจะนำไปไล่แมลงได้แล้วครับหลังจากหมักไว้ประมาณ สองถึงสาม วันตอนนี้ผ่านไปสามวันแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเห็นไหมครับฟองด้านบน นี่ครับ ต้นนางกวักนะครับเริ่มย่อยสลายดูด้านล่างครับเริ่มจมไปด้านล่างแล้วแต่ถ้าเราปล่อยไว้นะครับประมาณนะครับหนึ่งเดือนนะครับใบของต้นนางกวักแบบนี้นะครับก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลและย่อยสลายลงไปสู่ด้านล่างทั้งหมดและวิธีการใช้ล่ะเราจะใช้อย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดู เมื่อเราได้น้ำหมักนะครับจากต้นนางกวักเพื่อนำไปไล่มดแมลงนะครับเราจะต้องใช้ร่วมกับน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งนะครับโดยการใช้น้ำหมักจากต้นนางกวักนะครับ เราจะใช้แค่นะครับนะประมาณไม่เกินห้าช้อนโต๊ะร่วมกับน้ำเปล่าประมาณหนึ่งลิตรนะครับ นี่ครับประมาณห้าช้อนโต๊ะนะครับส่วนน้ำหมักที่เหลือนี้นะครับจากต้นนางกวักนะครับเราก็ปิดฝาถ้าเราใช้ไม่หมดนะครับ เราก็ปิดฝาไว้แบบนี้นะครับและนำไปเก็บไว้ในที่ร่มเหมือนเดิมครับนี่เราก็นำมาเก็บไว้ในที่ร่มแบบนี้นะครับแต่ทุกๆวันนะครับอย่างที่ผมบอกคือเราจะต้องนะครับมาคายฝาออกนะครับเพื่อให้ก๊าซและแก๊สด้านในนะครับออกมานะครับไม่งั้นนะครับกระป๋องแบบนี้นะครับหรือกระป๋องหมักแบบนี้อาจจะระเบิดเสียหายได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเลยครับ ประโยชน์ของใบของต้นนางกวักและต้นนางกวักนะครับมีประโยชน์มากนะครับนายางของต้นนางกวักเนี่ยดีมากไอ้กำจัดหูดและตาปลาได้ดีมากและยังกำจัดมดแมลงที่ต้นพืชได้เสร็จแล้วเราก็นำไปฉีดพ่นที่ต้นพืชกันเลยครับ น้ำหมักจากต้นนางกวักเรานำมาไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชได้ทุกชนิดเลยครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองนะครับและคลิปนี้นะครับท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องไทย p.channel ได้เลยครับและผมว่าท่านนะครับจะได้รับประโยชน์ถ้าบ้านใครมีต้นนางกวักนะครับลองทำแบบผมดูได้ใช้กำจัดหูดและตาปลารวมทั้งนะครับไล่กำจัดมดแมลงที่ต้นพืชก็ได้ลองทำใช้กันดูได้ครับอย่าลืมนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกันเลยครับ